ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะพามารีวิวนะครับผมจะเป็นตัว Wildtrak นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.0 ลิตรนะครับผมตัวนี้เป็น เกียร์ออโต้นะครับ6 สปีดนะครับคันนี้นะครับผมว่ามันจะมีนะครับมี6 สปีดมี10 สปีดนะครับแล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับผมของ Wildtrak ตัวนี้นะครับผมตัวขับ 2 ตัวนี้ฟังก์ชันการตกแต่งนะครับที่เห็นเลยนะครับผมการตกแต่งนี่แต่งสวยงามแต่งจัดเต็มให้นะครับผม ให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น rack นะครับผมแล้วมีไฟ rack หลังคาด้านบนนะครับมีไฟนะครับก็สั่งปิดเปิดด้วย รีโมทนะครับผมคันนี้ แล้วก็นะครับมี option ต่างๆนะครับทำไฟกระพริบได้นะครับผมเดี๋ยวขยับมานะครับมาที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผมมาที่สกู๊ปฝากระโปรง สกู๊ปฝากระโปรงอันนี้นะครับผมที่เราเห็นกันในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็คือสกู๊ปฝากระโปรงทรงแรดหรือทรงฟิตกันนั่นเองนะครับผมก็สกู๊ปฝากระโปรงนี้มีทรงขนาดใหญ่นะครับผมอาจจะมี detail ที่แตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับผมด้วยความที่ ตัวใหม่นะครับมีความเหลื่อมสันขึ้นนะครับผมตัวเก่าในการดีไซน์ใหม่นะครับที่สังเกตที่สกู๊ปฝากระโปรงด้านหน้าเห็นไหมครับ ปกติรุ่นเก่านะครับจะเต็มนะครับจะเต็ม ของฝากระโปรงเลยนะครับผมแต่ตัวใหม่เนี้ยจะมีการเว้านะครับผมการเว้าให้เข้ารูปสวยงามมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวแรดนะครับผมแรดนี้ก็จะเป็นแรดสีแดงหรือว่าจะมีให้เลือกนะครับผมจะเป็นม้าก็ได้นะครับจะเป็นสีดำสีแดงอะไรได้หมดนะครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผมแล้วก็สีนะครับตัวนี้ก็จะตัดกันนะครับผมด้วยความที่นะครับตัวรถ เป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็ เราด้วยสีดำด้านตัดกันนะครับผมให้ดูมีมิติเห็นไหมครับสวยงามดูดุนะครับผมแล้วขยับมากันต่อที่กระจังหน้า FORD ตัวนี้นะครับผมเป็นการดีไซน์ใหม่นะครับให้เข้ากับรุ่น Next Gen เลยนะครับผมเราจะเล่นสีนะครับจะเป็นสีแดงนะครับผมให้ตัดกันหรือลูกค้าอยากจะเป็นสีดำล้วนก็ได้นะครับผมมาพร้อมนะครับไฟนะครับเม็ดไฟ LED นะครับ3ดวงนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น สีส้มนะครับผม ดูสวยงามนะครับด้วยกระจังหน้าที่รับกันนะครับกับสกู๊ปฝากระโปรงให้มีมิตินะครับเหลี่ยมสันมากขึ้นนะครับผมขยับมานะครับมาที่ด้านล่างก็คือกันชนด้านล่างตัวนี้ยังเป็นของเดิมนะครับมาของ Wildtrak เลยนะครับผมเพราะตัวนี้นะครับผมเราจะเห็นนะครับรถกระบะของ Ford ก็คือด้านล่างกันชนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดนะครับตัดกับตัวรถอยู่แล้วนะครับผม ขยับมากันต่อ มาที่ไฟนะครับผมตัวนี้นะครับไฟนะครับจะเป็นไฟ LED นะครับขนาดใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็ ไฟตัวนี้จะเป็นรูปตัว C ไฟ daytime ตัวนี้ของ ตัวท็อปขับ2นะครับ สวยงามนะเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ไฟนะครับไฟตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับผม ไฟ LED ตัวนี้นะครับผมแบบ reflector ก็คือว่าแบบนะครับส่องนะครับส่องไปที่ ตัวโคมนะครับผมแล้วก็ส่องเป็นลำแสงนะครับผมโดยตรงเลยนะครับผมเพราะว่า ถ้าส่องโดยตรงมันจะฟุ้งนะครับผมแต่เนี้ยโดยความที่ส่องเข้าโคมนะครับผมแผง LED ก็อยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับผม ส่วนขยับมานะครับผมตัวนี้นะครับผมที่เราเห็นตัวเป็นตัว ไฟแมทริกนะครับผมจะมีไฟส่องด้านข้างแต่ตัวนี้นะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับก็จะติดนะครับทำให้นะครับฝั่งที่เลี้ยวนะครับผมมีไฟสว่างมากยิ่งขึ้น นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะใส่ชุดครอบนะครับปกติของ ตัวนี้ชุดครอบมาใหม่นะครับผมชุดครอบตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วก็มีคำว่า Ranger ด้วยนะครับผมใส่ชุดครอบนี้เข้ากันดีนะครับทำให้1กันนะครับกันกระแทกนะครับผม2ทำให้สวยงามนะครับหน้าที่ของชุดครอบตัวนี้นะครับ ขยับมากันต่อนะครับผมมาที่ด้านข้างนะครับผมคิ้วล้อ ปกติของ X ของ Wildtrak ตัวนี้นะครับจะมีคิ้วล้ออยู่แล้วแต่เราจะใส่คิ้วล้อขนาดใหญ่นะครับผมให้คิ้วล้อ6นิ้วนะครับผมแล้วก็มีหมุดให้นะครับผมหรือลูกค้าไม่มีหมุดก็ได้ทำไมต้องใส่คิ้วล้อเพราะล้อนะครับผมล้อเราเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นล้อใหม่นะครับผมก็คือขอบนะครับของล้อนะครับผม ของล้อแม็กนะฮะจะเป็น20นะครับเลือกลายได้นะครับผมแล้วก็ยางนะครับผมจะเป็นยาง275นะครับผมทับ55นะครับ R20 นะครับผมด้วยความที่275นะครับผมแล้วก็ offset ก็ติดลบด้วยนะครับผมทำให้ล้อนะครับขยายออกมาจากตัวรถนะครับผม เราก็เลยต้องใส่นะครับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อคันนี้มีหน้าที่นะครับ1ทำความสวยงาม2กันกระแทกนะครับด้านข้างก็คือว่าถ้าจะชนนะครับมีปัญหาก็เปลี่ยนชนคิ้วล้อก่อนนะครับมีปัญหาเราก็เปลี่ยนคิ้วล้อได้นะครับไม่ต้องเข้ากับตัวรถนะครับผม ลดการชนที่หนักนะครับผมต่อมาขยับมากันต่อนะครับผมไฟนะครับผมพวก ไฟเลี้ยวนะครับของ XLT หรือว่า Wildtrak นะครับก็อยู่ด้านบนนะครับเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ สติกเกอร์ต่างๆนะครับตามที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับหรือมีแบบให้เราก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมขยับมาด้านบนนะครับ rack หลังคาตัวนี้นะครับเป็นของ Hamer rack หลังคาของมา rack หลังคาตัวนี้เป็นของ Hamer นะครับของแท้เลยนะครับแล้วก็ที่ยึดนะครับเห็นไหมครับที่ยึดกับคาน หรือที่ ราวหลังคาได้เพราะว่าตัวนี้เป็นของแท้ Wildtrak เป็นแท้อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็มีลูกเล่นนะครับสามารถที่จะเล่นไฟได้ต่างๆนะครับผมทำไฟส่องสว่างเวลาเราไปแคมปิ้งต่างๆนะครับหรือสายออฟโรดสายลุยนะครับก็เราติดให้นะครับผม นะครับสามารถที่จะสั่งงานด้วยรีโมทนะครับจะสั่งเป็นกระพริบก็ได้นะครับผมหรือจะให้ติดอย่างเดียวก็ได้นะครับผม เลือก step ได้นะครับผม ใช้งานสะดวกนะครับ ขยับมากันต่อนะครับผมมาที่ด้านล่างก็คือชายบันได ชายบันไดตัวนี้นะครับออกแบบมาดีไซน์ใหม่ปกติที่เห็นตัวเก่าก็คือจะเป็นสีดำนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับหรือสีเงินนะครับเพื่อจะตัด คันนี้สวยตรงที่ว่าตัดกับสีดำนะครับผมด้วยรถสีดำด้วยแล้วก็ ชายบันไดตัวนี้ก็เป็นสีโครเมียมนะครับผม ตัดกัน ขยับมานะครับกันต่อที่เอกลักษณ์ของ Ford Ranger XLT ตัว Next Gen นี้เลย ตัวนี้ก็คือ Sport Bar นะครับเป็น ดีไซน์ใหม่นะครับของ Wildtrak นะครับ ก็ที่เราเห็นนะครับอาจจะแปลกตานิดนึงนะครับตัวนี้ก็มีหน้าที่ไว้เวลาเราร้อยเชือกนะครับมัดของอะไรก็ใช้งานประโยชน์ได้จริงนะครับผม1ดีไซน์สวยงามนะครับผมและ2ใช้ประโยชน์ก็คือมัดเชือกอะไรได้จริงนะครับผมเวลาเราใช้งานบางอย่างนะครับผมที่เราต้องมัดใช้เชือกมัดนะครับผม แล้วต่อมานะครับผม ต่อมาที่เหยียบขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับ ใช้งานสะดวกนะครับผมเพราะว่านะครับผมด้วยความที่ Ford Ranger ตัวนี้นะครับผมด้วยความที่ยกสูงแล้วนะครับผมแล้วก็ ฐานกระบะลึกนะครับลึกมันก็สามารถที่บรรทุกของวางของได้ปริมาณเยอะนะครับผมแล้วก็เราก็เลยต้องออกแบบนะครับในการเหยียบด้านข้างขึ้นนะครับเพื่อไปหยิบสิ่งของต่างๆนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะยก2นิ้วนะครับผม ทำไมดูสูงขึ้นนะครับมีการยก2นิ้วด้วยนะครับผมขยับมากันต่อนะครับผมตัวนี้ก็จะใส่ครอบไฟ ครอบไฟตัวนี้นะครับผมลักษณะก็ดีไซน์สวยงามแต่นะครับประโยชน์จริงๆที่เราใส่ครอบไฟก็ไม่ได้เน้นสวยงามอย่างเดียวนะครับเน้นความปลอดภัยก็คือว่าเวลามีอะไรไปกระแทกนะครับผม ตัวครอบตัวนี้ก็จะรับแรงกระแทกนะครับผมไฟก็อาจจะลดการแตกของไฟด้วยนะครับ ขยับมานะครับผมด้าน นะครับ ฝาท้ายนะครับผมฝาท้ายฝากระบะท้ายตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Ford Ranger Wildtrak ก็จะมี Torsion Bar นะครับมีตัวผ่อนแรงนะครับด้านในนะครับผมทำให้มีน้ำหนักเบานะครับผมคันนี้ นะจะเป็นคานนะครับคานเหล็ก Torsion Bar นะครับ รับหน้าที่ผ่อนแรงนะครับ และตัวนี้นะครับจะมีสวิตช์ไฟปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับผม เวลาใช้งานนะครับก็ใช้งานระบบงานใช้เลื่อยนะครับผมต่างๆนะครับ ปลั๊กไฟ นะครับ งานไม้นะครับต่างๆ เพราะว่าตัวนี้นะครับผมก็ที่เราเห็นกันก็ของ Ford เขาจะออกแบบให้มี C-clamp นะครับผมเห็นไหมครับจะมี C-clamp จับนะครับ เป็น C-clamp นะครับจะจับชิ้นงานแล้วก็จะมีไม้บรรทัดนะครับวัดระยะให้ด้วยนะครับตรงขอบนี้นะครับ ไฟเบรกนะครับดวงที่3นะครับปกตินะครับเราจะเห็นที่ ด้านบนนะครับผมแต่เนี้ยเราขยับนะครับไฟเบรกดวงที่3มาที่ด้านล่างแล้วนะครับผมให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับเห็นใกล้ขึ้นแล้วก็นะครับผมตัวครอบนะครับครอบฝากระบะท้ายก็เป็นดีไซน์นะครับที่เข้ากันกับตัวรุ่นนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นการปั๊มนูนตีโป่งอยู่แล้วแต่นะครับผมใส่ครอบกระบะไปยิ่งทำให้รถดูมิตินูนขึ้นนะครับผม FORD ตัวนี้ นะครับผมเป็นดีไซน์ที่ว่าเราเห็นก็คือใส่ Wildtrak เพราะว่ามันจะมีกล้องนะครับผมตัว O มันก็ต้องใหญ่หน่อยนะครับตัวสีเนี้ยเราสามารถที่เลือกเล่นได้เราจะเป็นสีแดงนะครับหรือเป็นสี อย่างไรตามใจเราเลือกได้เลยนะครับ คำว่า Ranger ตัวนี้นะครับของเดิมจะเป็นสติ๊กเกอร์แต่ตัวนี้จะเป็นการงานปั๊มแล้วนะครับขยับมากันต่อนะครับผมมาที่ กันชนนะครับผมกันชนท้ายตัวนี้เป็นดีไซน์ที่ว่าสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ นะครับเซ็นเซอร์4จุดนะครับเหมือนเดิมของสเปคเดิมเซ็นเซอร์4จุดเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับผมส่วนสติ๊กเกอร์เนี่ยสามารถเลือกลายผมก็ชอบลายสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับมีคำว่า Raptor นะครับผมแล้วก็ Off-Road นะครับ ก็คือส ติ๊กเกอร์ตัวนี้จะเป็นสี เทานะครับผมว่ารถสีดำแล้วตัดด้วยรถสีสติ๊กเกอร์สีเทาอ่ะสวยงามนะครับผมอย่างคันนี้นะครับ ขยับมากันต่อนะครับผมก็คือ ภายในนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับผมที่ผมแจ้งไปแล้วก็หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ10 นิ้วนะครับหน้าปัดนะเป็นหน้าปัด8 นิ้วนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้ามีเหมือนเดิมนะครับเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ จอสั่งงานด้วยเสียงนะครับประสบสิงสี่นะครับคันนี้ แผงประตูเบาะหนังนะครับแล้วก็แผงประตูนี่จะเป็นสี เย็บได้สีส้มนะครับสวยงามนะครับเวลาเปิดแล้วก็สามารถที่จะเปิดนะครับด้าน ในนี้ได้เลยนะครับ การล็อกก็ยังล็อกเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่านะครับผมไฟนะครับดีไซน์การไฟออโต้ต่างๆนะครับก็จะปรับตรงนี้ได้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับมาชมด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับการจัดแต่งนะครับผมเราแต่งให้กับลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวมาดูคุยกันได้แบบไหนนะครับอยากได้สไตล์ไหนหรืออยากได้อะไรที่ล้ำๆกว่านี้นะครับเราก็ยินดีที่จะหานะครับหาอุปกรณ์ตกแต่งให้นะครับผมของบางอย่างนะครับตัวนี้ตัวใหม่อยู่อาจจะไม่มีแต่ตัวไหนมีเราจะนำเสนอให้กับลูกค้าเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวกดติดตามผมด้วยนะครับหรือเข้าไปดูที่ช่องผมนะครับมีการส่งมอบรถจริงนะครับผมแล้วก็ มีการบริการนะครับเป็นกันเองนะครับ